สวัสดีค่ะ วันนี้แอดมินจะพามาแนะนำให้รู้จักกับเครื่องมือไฮดรอลิกอีกหนึ่งรุ่นที่น่าสนใจนะคะ ตัวนี้จะเป็นรุ่น CH80H เป็นเครื่องเจาะรูไฮดรอลิกสำหรับเหล็กตัว C แล้วก็ตัว H ค่ะ ตัวนี้จะมีความต่างจากตัว CH80 ก็คือตัวนี้จะมีบ่ารับขึ้นมาสำหรับใช้เจาะรูเหล็กตัว C หรือว่าเหล็กตัว H นั่นเองค่ะกำลังอาจจะอยู่ที่ ห้าสิบ ตัน ตัวนี้สามารถเจาะเหล็กแผ่นได้หนาที่สุดอยู่ที่ สิบสี่ มิลค่ะ น้ำหนักตัวของตัวนี้อยู่ที่ แปดสิบ กิโล ซึ่งถือว่าค่อนข้างหนักเลยทีเดียวนะคะ หัวเจาะที่แถมมาในชุดจะมีทั้งหมด สี่ ลูกค่ะ ก็คือเบอร์ สิบหก สิบแปด ยี่สิบสอง แล้วก็ ยี่สิบห้า มิลค่ะ ราคาพิเศษจะอยู่ที่ สองหมื่นแปดพันเก้าร้อย ค่ะ จากปกติ สามหมื่นห้าพัน บาท รวมภาษีมูลค่าเพิ่มแล้ว